สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ และสวัสดีแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ คุณสุบรัตน์ เทิดสุบรรณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเรียกว่าคุณแม่นะคะ ในวันนี้เราจะพูดถึงอาชีพที่กำลังจะดีขึ้นในอนาคตโดยการสัมภาษณ์ค่ะ เริ่มกันที่คำถามแรกนะคะ คุณแม่ทำอาชีพอะไรคะ
คุณแม่เป็นพยาบาลวิชาชีพค่ะ
ค่ะ อะไรคือแรงจูงใจให้เลือกทำอาชีพนี้คะ
ค่ะ เพราะคิดว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มั่นคงนะคะ แล้วก็จบมาแล้วมีงานทำไม่ตกงานนะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็ยังเป็นเช่นนั้นอยู่ค่ะ
ค่ะคำถามที่สองนะคะ จะทำอาชีพนี้ต้องเรียนจบอะไรมาคะ
ต้องเรียนจบสายวิทย์คณิตนะคะ ซึ่งเกณฑ์การรับปัจจุบันก็แล้วแต่ทางมหาวิทยาลัยกำหนดนะคะ
ค่ะคำถามที่สามนะคะ คุณแม่อยู่แผนกอะไรและในหนึ่งวันคุณแม่ทำอะไรบ้างคะ
คุณแม่อยู่ที่รับผิดชอบงานจิตเวชนะคะ อยู่ที่สถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นภาคใต้นะคะ ภารกิจหลักของแม่ก็คือ ดูแล ผู้ป่วยนะคะที่มารับบริการด้วย ภาวะ มีความฉุกเฉินทางจิตเวชนะคะ แล้วก็2ก็คือ ดูแลนักศึกษานะคะที่มาฝึกนักศึกษาพยาบาลนะคะ แล้วก็นักศึกษาที่มาฝึกประสบการณ์นะคะ นักเรียนนะคะ ที่มาฝึกที่สถาบันสุขภาพจิตเด็กค่ะ แล้วก็ ที่3นะคะ อย่างที่3ก็คือเป็น วิทยากรให้กับเครือข่ายต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือว่าโรงพยาบาลต่างๆนะคะ ที่ขอสนับสนุนวิทยากรนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของทักษะวัยรุ่นนะคะ
ค่ะคำถามที่สี่นะคะ ความเสี่ยงในการประกอบอาชีพพยาบาลเป็นอย่างไรบ้างคะ
ความเสี่ยงใช่ไหมคะ ความเสี่ยงสำหรับของอาชีพพยาบาลนะคะ ก็ อาจจะแบ่งหลักๆได้2อย่างนะคะ ก็คือความเสี่ยงจากการประกอบอาชีพนะคะ เช่นการเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะคะ ค่ะ ก็อย่างที่ ติดเชื้อโรคต่างๆนะคะ หรือ อุบัติเหตุเข็มทิ่มตำอะไรแบบนี้นะคะ ขณะปฏิบัติงาน ความเสี่ยงที่2ก็คืออาจจะเรื่องของข้อร้องเรียนต่างๆนะคะ เกี่ยวกับพฤติกรรมบริการนะคะ อย่างที่เป็นข่าวให้เห็นอยู่ทุกวันนั้นนะคะ
ค่ะคำถามที่ห้านะคะ รายได้เริ่มต้นอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
ปัจจุบันนะคะ รายได้เริ่มต้นของพยาบาลที่จบใหม่นะคะ ก็อยู่ที่ช่วง 15,500 ถึง 23,500 ค่ะ ซึ่งก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ไม่ได้ว่าตายตัวขึ้นอยู่กับความขยันของคุณพยาบาลนะคะ เพราะว่าจะมีเงินค่า OT ค่าพตส.นะคะ หรือค่าไปประกอบวิชาชีพนะคะ แล้วก็ยังมีบางคนที่ขยันนะคะ ก็ยังไปรับงานพิเศษจากโรงพยาบาลเอกชนต่างๆ นอกจากงานประจำ ได้อีกค่ะ
ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับคำถามสำคัญนะคะและสุดท้ายนี้ดิฉันขอให้คุณแม่นะคะพูดเชิญชวนผู้ชมที่สนใจในอาชีพพยาบาลหน่อยค่ะ
ค่ะก็สำหรับนักเรียนที่สนใจนะคะอยากเรียนวิชาชีพนี้นะคะคุณแม่ก็การันตีได้เลยนะคะว่ายังเป็นวิชาชีพที่ สังคมต้องการอย่างมากๆเลยนะคะเพราะยังถือว่าเป็นวิชาชีพที่ขาดแคลนเรียนแล้วไม่ตกงานแน่นอนค่ะแต่ก่อนอื่นก็คือ การที่เราจะไปเรียนวิชาชีพนี้เราต้องรักในวิชาชีพด้วยรักในอาชีพบริการนะคะต้องมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ
ค่ะขอขอบคุณคุณผู้ชมที่รับฟังนะคะและขอบคุณคุณแม่ที่มาร่วมสัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะและดิฉันขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ